สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้านะครับตัวเล็กๆนะครับเป็นโปรโมชั่นเนาะถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะครับทุกตัวที่ลูกค้าซื้อเราไปนะครับเราจะแบ่งเงินไปช่วยกันทำบุญบริจาคให้ พวกที่เขาไม่ค่อยจะมีนะครับยากไร้ช่วงนี้นะครับงานก็ไม่ค่อยจะมีแล้วก็โควิดเข้ามาแบบนี้ด้วยเราก็มาช่วยกันทำบุญตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ยังไงมีสินค้าดีๆนะครับราคาคืนกำไรให้ลูกค้าแบบนี้ผมจะมารีวิวให้ลูกค้า ดูตลอดนะครับยังไงก็ไปด้วยกันนะครับสู้ให้ผ่านโควิดรอบที่4ไปด้วยกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่ติดตามช่องพี่พจน์ยโสนะครับกับผมต่องนากาชินะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมต่องนากาชินะครับวันนี้มารีวิวนะครับตู้ล้อลาก8นิ้วนะครับมีแบตอยู่ในตัวเนาะไม่ต้องง้อไฟฟ้าเลยนะครับเอาไปเปิดที่ไหนก็ได้นะครับกลางทุ่งนงทุ่งนานะครับผมตัวนี้เราอยู่บ้านกันนะครับเราจะมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมตัวนี้จะเป็นภายใต้ Portable นะครับภายใต้แบรนด์ Portable โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าตัวนี้นะครับบลูทูธได้นะครับ1บลูทูธได้นะครับ2 USB SD card ได้หมดเลยนะครับใช้ไฟแค่5โวลต์นะครับไฟน้อยมากๆนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะมีไมค์ มีช่องเสียบไมค์นะครับแล้วก็จะมีไมค์สายแถมให้อีก1ตัว นะครับทุกตัวจะแถมไมค์สายให้อีก1ตัวนะครับเสียงดีมากๆเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับตัวนี้ เสียงเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับบลูทูธได้เลยนะครับตัวนี้เปิดขึ้นมาจะเป็นบลูทูธปุ๊บเราก็เสียบ USB เข้าไปชึบ โอเคเดี๋ยวเอียงนิดนึงนะครับ
ลันปัดลันปัดใส่แก้วมันลันจ้าเสียงดัง ดังปัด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  อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอน
ดูนะครับมีแบตอยู่ในตัวนะครับผมตัวนี้หิ้วได้ลากได้นะครับ
เจ้า อาการจากคือเรา
ลากได้สูงเลยนะครับตัวนี้นะครับ
เออมาละเตา เรา
ได้สูงขนาดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ เวลาเก็บดันลงเลยนะครับปึ๊บนะครับ
มะนาวหวานหรือมะนาวเปรี้ยว
โอเค
เฮ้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 
ตัวนี้890 บาทนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับ890 บาทค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผมทุกตัวนะครับแค่50 บาทโอเคนะครับ สวัสดีครับมาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้พิเศษนะครับจะเป็นไมค์ลอยแต่ลำโพงขนาดเล็กลงไปนะครับเป็น6นิ้วนะครับมินินะครับรุ่นนี้ MN Mini 01นะครับผมภายใต้แบรนด์ Portable นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับพลังเสียงตัวนี้จะหิ้วได้นะครับมีแบตอยู่ในตัวครับผมแม่มาแล้วแม่ค้าสุดสวยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ
จะไม่คัดจริงๆเหรอ
ว่าตัวนี้ชื่อครับ เสียงเป็นยังไง
ผลงานเพลงต่อไปฝากพิเศษทีมงานน้องมะนาวนะฮะ
โอเค
ยี่ใส่ก็ใส่ มะนาวหีเกี้ยวยี่ใส่
เปิดที่ไหนก็ได้นะครับหิ้วไปได้เลยนะครับ
อะแม่ครัวแม่ครัว
สุดยอด เต้นให้ดูสักหน่อยนะครับ
โอ้ยแม่ครัวห่าวแต่เราเป็นตับกหุ้งจวดแท้
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย มา ได้ยินเสียง
โอเคนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมารีวิวกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับภายใต้แบรนด์ Portable นะครับผมตัวนี้จะเป็นลำโพงล้อลาก8นิ้วนะครับไม่ต้องง้อไฟฟ้านะครับผมตัวนี้มีแบตในตัวเปิดเครื่องขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับผม บลูทูธนะครับในตัวนะครับ USB เสียบเข้าไปเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับไมค์สายผมแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะ ครับ
Play by USB drive.
โอเคนะครับได้ไมค์สายอีกหนึ่งตัวครับผมเสียงสุดยอดนะครับตัวนี้
ผลงานเพลงต่อไปฝากพิเศษทีมงานน้องมะนาวนะฮะ
มี FM นะครับ SD card ใช้ไฟ5โวลต์เหมือนเดิมนะครับแคปหน้าจอมันนะครับรุ่นนี้นะครับ690 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ0931178684ขอบคุณมากครับ รุ่นต่อไปนะครับภายใต้ Portable นะครับภายใต้แบรนด์ Portable ตัวนี้นะครับอยู่ที่690 บาทนะครับผมยังไงแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับค่าส่งแค่50 บาทนะครับบลูทูธได้เลยนะครับเปิดสวิตช์นะครับปึ๊บนะครับ หน้าจอขึ้นมาปึ๊บตัวนี้เสียบไมค์ได้นะครับแถมไมค์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับไมค์สายนะครับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมUSB ได้ SD card ได้มี FM แถมให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ชึบเสียบ USB เข้าไปนะครับ
U-disc mode.
ผลงานเพลงต่อไปฝากพิเศษทีมงานน้องมะนาวนะฮะ ยี่ใส่ก็ใส่ มะนาวหีเกี้ยวยี่ใส่ เฮ็ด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 อะแม่ครัวแม่ครัว
โอเคนะครับยังไงแคปหน้าจอมาเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ690 บาทนะครับผม690 บาทเท่านั้นแถมไมค์1ตัวนะครับค่าจัดส่งแค่50 บาทนะครับทักมาได้เลยนะครับ0931178684ขอบคุณครับ สวัสดีครับดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้590 บาทพอนะครับตัวนี้8นิ้วเหมือนเดิมนะครับมีแบตอยู่ในตัวนะครับผมตัวนี้แค่590 บาทแถมไมค์1ตัวเหมือนเดิมนะครับตัวนี้590 บาทยังไงทักเข้ามานะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับบลูทูธได้นะครับ USB SD card ได้นะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับตัวนี้ โอเค
Play by USB drive.
มานั่งหีเกี้ยวยี่ใส่ เฮ็ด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 อะแม่ครัวแม่ครัว โอ้ยแม่ครัวห่าวแต่เราเป็นตับกหุ้งจุ
โอเคนะครับทักมานะครับตัวนี้นะครับ590 บาทเท่านั้นเลยนะครับขอบคุณครับ
ถามตรงตรงๆเธอก็ไม่ บรัก ทักแชทไปเธอก็ไม่ตอบ หล่อขนาดนี้เธอก็ยังไม่ชอบแล้วจะให้ทำอย่างไร หรือว่าเธอมีใครอยู่แล้วแต่ฉันไม่ยอมกินเอ้าแน่นอน ฉันหลงรักเธอ จนถอนหัวใจไม่ได้ โอมสละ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 อูสละอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงลุลงลูลงลุลงลูลงลุลงลูโอมปลาปังปลาทูยำปลาดุกฟูยำปูทะเลโอมสละนังสละเนฟังให้เพได้เธอละเขา โอมมีสองเรานั้นรักกัน โอมมีเธอรักฉันคนเดียว